ต้อนรับซัมเมอร์ด้วยการพาทุกๆคนมาเช็คอินจังหวัดที่เรียกว่าไม่ใกล้ไม่ไกลกรุงเทพเพชรบุรีนั่นเองนะคะ
สนับสนุนโดย
ประสิทธิภาพแห่งการบำรุงผิวที่แอนมั่นใจ Minus twenty
อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสมาร่วมสนุกกับกิจกรรมของ One Day Special กันนะคะ ทุกสัปดาห์เรามีแจกดิวเด็ดๆ เป็นที่พักร้านอาหาร ของดีที่ไหนก็แล้วแต่เรามีดิวมาฝากทุกคนอย่างแน่นอนนะคะ ถ่ายรูปตัวเองขณะชมรายการ พร้อมกับส่งคำตอบมาที่ Facebook ของ One Day Special ได้เลย ทุกสัปดาห์เราแจกดิวอย่างแน่นอนนะคะ ติดตามเลย One Day Special ทุกวันเสาร์บ่ายโมงตรงวู้ฮู้ฮู้โอ้ย One Day Special มาแล้วค่ะ ต้อนรับซัมเมอร์ด้วยการพาทุกๆคนมาเช็คอินจังหวัดที่เรียกว่าไม่ใกล้ไม่ไกลกรุงเทพเพชรบุรีนั่นเองนะคะ หลายคนอาจจะนึกถึงเพชรบุรีเนี่ยต้องมีทะเลอะต้องกินขนมหวานต้องกินหม้อแกง แต่จริงๆเราจะบอกว่าเพชรบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีสถานที่น่าสนใจ มีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายต่อหลายที่ค่ะ ที่คุณนั้นอาจจะไม่เคยรู้ แล้วเราก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จริงๆอะนะคะ อย่างวันนี้หนึ่งที่เป็นที่พักที่เรียกว่าอยู่ติดกับธรรมชาติ ไม่ใกล้ไม่ไกลกรุงเทพพักกันได้แบบครอบครัวใหญ่ คือคุณพาแบบว่า Family คุณมา outing ที่นี่ได้เลยนะจ๊ะ มีกิจกรรมให้ทำมากมายทีเดียว เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในว่าเขามีอะไรให้ทำบ้าง ที่นี่ชื่อว่าเหลียวแลนะคะจำไว้ก่อนว่าชื่อเหลียวแล แต่ข้างในมีอะไรเดี๋ยวรถเมย์พาไปดู ทางนู้นสวัสดีค่ะพี่เก๋
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตนั่งด้วยค่ะนี่เลยที่เนี่ยเก๋แน่นอนไม่ต้องพูดถึง
เชิญค่ะ
เพราะว่าเจ้าของยังชื่อเก๋เลยเนาะ
อ่าถูกต้อง <laughs> ค่ะ
เดินเข้ามาเมื่อกี้คือแบบว่าน่ารักมากเลยค่ะ คือมันมีความอบอุ่น แล้วก็มีความร่มรื่นผสมกันไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
มาที่นี่นี่ต้องบอกเลยว่าบ้านพักมีทั้งหมดแค่สามหลังเท่านั้นที่เราเห็นอยู่
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมคะคอนเซปต์ในการออกแบบที่นี่คืออะไร
ค่ะ มันเกิดจากความต้องการของเราก่อนว่าเวลาเราไปท่องเที่ยวเนี่ยเราเวลาไปครอบครัวอย่างเงี้ยเราต้องแยกกันนอนอะในแต่ละโรงแรม
อือหือ ใช่ใช่ใช่
แล้วเราไม่มีพื้นที่ส่วนกลางในการทำกิจกรรมร่วมกัน พี่ก็เลยคิดว่าเออพี่อยากทำวิลล่าที่แบบว่าเราเซิร์ฟสำหรับครอบครัว
อือฮึ ค่ะ
เซิร์ฟสำหรับกลุ่มเพื่อนฝูง ให้สามารถ hang out อยู่ด้วยกันได้ พี่ก็เลยเตรียมกิจกรรมไว้ให้หมด
อืม
ยกตัวอย่างเช่น ในบ้านเนี่ยใครชอบร้องคาราโอเกะ
ค่ะ
ร้องไป
<laughs>
<laughs> ใครชอบดู Netflix ทีวีดูไป
ทีวีมี อ่า
ใครชอบออกกำลังกายด้านหลังเรามี water sport
ว้าว
ค่ะ แล้วก็สระว่ายน้ำ
ค่ะ
ว่ายเฉยๆมันน่าเบื่อ ก็ต้องมี Aqua Fitness
อื
ให้
ม ดังนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมีโอกาสได้ไปทำกิจกรรมต่างๆที่ว่าไหมคะ Water Sport ได้ไหมคะ
ค่ะ
อยู่ข้างหลังแอบมองเห็นอยู่ตรงนี้
เป็นทะเลสาบที่ติดกับทางวิลล่าเลยค่ะ
ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวให้พี่เก๋พาไปทำกิจกรรมกันสักนิดหนึ่งว่ายังไง
ได้ ได้เลย
โอเคไปพี่เก๋น้องพร้อม
ค่ะ
ลุย
ค่ะ ขอบคุณค่ะไป
<laughs> ตอนนี้พี่เก๋ได้พาเรามาอยู่ในน้ำเรียบร้อย
ตัวนี้ก็จะเรียกว่า tricycle อะนะคะ ก็จะเป็นสามล้อปั่น
อุ๊ยแต่ปั่นในน้ำนะเท่ระเบิดเลยอ่ะมีอันนี้หนึ่งอันนะคะแล้วก็เห็นมีเหมือนเป็นจักรยานฝั่งทางด้านนู้น
ค่ะ ใช่ แล้วก็มีเรือยอชต์ปั่น
เรือยอชไหนคะเรือ
<laughs> เรือยอชต์
เรือยอชคือที่ตากล้องกำลังนั่งถ่ายอยู่นั่นเอง
ใช่ใช่
ถ้าสมมุติว่าเรามาพักที่นี่เราสามารถเล่นเครื่องเล่นต่างๆนี้เลยได้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายป่ะคะ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง
perfect มาก เป็นการออกกำลังกายขาทางน้ำแม่ส่วนใหญ่จริงๆผู้ใหญ่ที่แบบเป็นแบบผู้สูงอายุอะไรอย่างนี้ก็เล่นได้ไหมคะ
เล่นได้ เด็กกับผู้ใหญ่เล่นได้ แต่ผู้สูงอายุเนี่ยพี่ก็จะแนะนำให้เป็น
ค่ะ
Aqua Fitness
อ่าเอาล่ะ
ค่ะ
เราออกกำลังกายกันเรียบร้อยแล้วรีดเหงื่อกันไปเรียบร้อย
จ้ะ
ทีนี้ที่นี่เห็นบอกว่ามีกิจกรรมอะไรที่แบบว่าผ่อนคลายบ้างสบายๆชิลๆหอมๆอะไรอย่างนี้
ค่ะ ก็จะเป็นการผสมน้ำหอม แล้วก็ทำพวกอโรมาค่ะ
นี่ไงเลิศแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราพักหายใจแป๊บหนึ่งช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปทำอโรมาด้วยกันสักครู่เดียวค่ะสนับสนุนโดย
ประสิทธิภาพแห่งการบำรุงผิวที่แอนมั่นใจ minus ทเวนตี้
ถึงเวลาของการผ่อนคลายกันแล้วค่ะผ่อนคลายในที่นี้หมายถึงเป็นพวกแบบน้ำหอมอโรมาสักนิดหนึ่งมีค่าใช้จ่ายยังไงคะสำหรับการทำอันนี้
ค่ะ ต้องเรียกว่าเป็น gift เป็นกิจกรรมมากกว่า
จ้ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ
อ่า
ซึ่งก็จะเป็น gift set กลับไปได้เลย
ค่ะ
จะเริ่มต้นจากการผสมกลิ่นของตัวเองขึ้นมาก่อน ทีละหยดอ่า อ่าน้องรถเมย์คนเลย ชอบกลิ่นนี้แล้วเพิ่มมาให้ได้ ยี่สิบซีซี
ก็โอเคน่ารักดีนะคะ ให้ได้ยี่สิบ
ค่ะ เสร็จใช่ไหมคะ ก็มาตรงนี้ ตัวนี้เป็น base diffuser ตักตัวนี้ได้เลย เอาให้ได้ สองร้อยมิลลิลิตร ตามนี้
อือหือ
แล้วก็เอาน้ำหอมผสมเข้าไปคนช้าๆ
โอเค โอเคอ่ะประมาณนี้
เสร็จ ค่ะ แพ็กเกจก็คือตัวนี้
อ๋อแต่แล้วทำกล่องน่ารักจังเลยอ่ะออกแบบเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ของเราได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นของฝากกลับบ้านด้วยอะไรแบบอย่างนี้
ต้อง
ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวทำอโรมากันไปเรียบร้อยแต่ว่าทุกคนค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ารถเมย์จะพาไปดูห้องพักของที่นี่ว่าจะกิ๊บเก๋ขนาดไหนแต่ตอนนี้ขออนุญาตว่าไปบางเสร่แป๊บหนึ่งนะจ๊ะนัดพี่สาวคนสวยเอาไว้เขาชวนไปหาน่ะไปพี่แอน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่เลยพี่แอนซีเรียม
โอ้โห นี่ใส่ชุดเป็นวิมเบิลดันมาเลยนะขาวทั้งชุดเลยอ่ะ
ก็แบบว่าพอตั้งชื่อรีสอร์ทว่าทามารีนน่ะน้องก็คิดว่าอ๋อน้องจะต้องมาตีเทนนิสแล้วแหละน้องก็ใส่ชุดเทนนิสมาโชคดีมากที่รีสอร์ทคุณพี่มีคอร์ตเทนนิสไม่งั้นงานเข้าเราเลย
ไปคุยกันลุ่มๆมาพี่อยากจะพาโชว์จังเลยว่าอ้าวพอพูดปุ๊บแดดแดดเข้า
นั่นน่ะสิ น้อง น้องก็อยากจะไปดูที่นี่เพราะว่าจริงๆใหญ่มากนะคะ
เราต้องปั่นจักรยานใช่ไหมคะ
มันต้องเป็นอย่างนั้นเพราะถ้าเราเดินเราจะเดินไหวไหมคะ
หรือเดินคะ เดินไหวแต่ก็ปั่นก็ได้
จริงเหรอ พนักงานที่นี่แบบว่าคัดสรรหน้าตามากเลยนะคะแต่ละคน
เป็นการเป็นเป็นการม้วนผ้าที่พร้อมเพรียงกันมากเลยค่ะ
แบบว่าแบบมีผิวพรรณที่ดีอะไรอย่างเงี้ยดูโอ้โหอย่างคนนี้ดูซิสวัสดีค่ะนี่ก็ทำสวนเหรอคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
นี่คือคุณพี่ดูแลพนักงานคัดสรรกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ค่ะ อ่ะอันนี้ ใช่ไหมวันนี้สวยเป็นพิเศษเลยทุกคนเพราะว่ารู้ว่ารถเมย์มาก็เลยสวยกันเป็นพิเศษเลยไง
ไม่นี่แต่พื้นฐานผิว่พรรณคือดีนี่ขนาดทำสวนนะเนี่ย
นี ใช่แต่แต่ก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้นะคนเนี้ย
จริงเหรอ
ค่ะ
ใช่หรือเปล่าพี่แหม่ม
อ๋อ
ใช่ค่ะเพราะได้ครีมของคุณแอนแนะนำให้ทำคุณแอนมาเที่ยวรีสอร์ทคุณแอนก็เลยน้องพี่แหม่มไปทำอะไรมา
ยังไงคะ
คือพี่แหม่มก็จะแบบว่าเป็นคนที่แบบอยู่กลางแจ้งตลอดเอ่อดูแลสวนดูแลต้นไม้เป็นคนรักต้นไม้มากก็จะโดนแดดให้ลองใช้ดูก็เลยให้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำสวนดูแลต้นไม้ เลิศโชคดีของคุณพี่และที่มาทำงานที่นี่เนี่ยอื
อืม เนอะ
ขอบคุณคุณแอนมากเลยค่ะได้เห็นหน้าตาสวย
ม มา
ต้องดูแลจากภายในสู่ภายนอก
นอกจากห้องพักต่างๆที่เราพาไปดูมาแล้วเนี่ยบอกเลยว่าที่นี่อาหารการกินก็มี
ค่ะ มีแน่นอนค่ะ ก็แล้วแต่จะเลือกเลยค่ะ จะไทยฝรั่งจีนอะไรก็ได้หมด แต่วันนี้ก็คือพี่เลือกให้ละ
อืม ค่ะ
เอาที่พี่ชอบ
โอเคค่ะพี่ พี่ชอบกินอะไรน้องจะได้รู้
<laughs> เป็นมีแบบสปาสปาเกตตุ้งเกตตี้ขี้เมาอะไรไปเนาะมีผักแล้วดู healthy อะไรอย่างเงี้ย
เออมีเป็นแบบ healthy เบาๆ มีผักหน่อยอ่า
ต้มยำกุ้ง อันนี้ของโปรดสามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
อันนี้ก็ลูกสาวชอบทานมาตั้งแต่เด็กทอดมันอืมเป็นอาหารที่แบบง่ายๆ
ค่ะ ทอดมัน
ใครอยากทานอาหารฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ก็สั่งได้ใช่
มีหมดทุกอย่างนะคะ นี
เอานิดนึงทานเส้น
่ มาน้องจะต้องลอง
เขาต้องคนสวยต้องแบบทานกุ้งด้วยหนึ่งอัน
ได้ค่ะ อืม พี่แอนค่ะ ตอนนี้ถ่ายละครหรืออะไรอยู่บ้างไหมคะในวงการ
ก็ตอนนี้ถ่ายอยู่สองเรื่องค่ะ พี่เลยเป็นแม่เขาน่ะ
โอ้ แต่เห็นแต่ละบทนั่นคือบอกเลยว่าแบบแซ่บทุกเรื่องมีอะไรให้พี่แอนได้แบบว่าเล่นแต่บทแบบท้าทายทั้งนั้นเลยอะแบบ
<laughs> ใช่ไหมคะ ของทาง
comedy เป็น romantic comedy น่ารักน่ารักไหมคะ
ใช่แล้วก็มีบูปนด้วยนะคะ พี่ว่าครบทุกรสชาติเลย
จริงเหรอ เป็นคนชอบออกกำลังกายทางแดดด้วยนะคะ ตีเทนนิสก็ไม่ล่มนะ แล้วก็ทำกิจกรรมแบบลุยลุยเป็นผู้หญิงแบบใช้กำลังออกแรงเป็นคนแบบ
ขี่จักรยานไง
อืม นอกจากอันนี้คือมีขนมหวานด้วยนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้เราต้องรีบทานกันเลยเนาะ
มาอีกหนึ่งคำ
เนื้อเสร็จแล้วเราก็จะได้แบบว่าทานขนม
อืม
อืม
เอาแหละ ในระหว่างที่เรานั่งรอขนมคุยกับพี่ไปเรื่อยๆก่อน
ค่ะ
พี่แอนเป็นนางเอกมาสามทศวรรษ
ทั้งสามทศวรรษเลยนะคะ
ใช้คำว่าสามทศวรรษ ทศวรรษละสิบปีเห็นตั้งแต่สามสิบ แล้วก็มาปีนี้
สามสิบปีแล้วเหรอ
คือพี่แอนเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลย หน้าเหมือนเดิมมาก แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคะ หมายถึงแบบทุกอย่างรวมๆอะ ผิวพรรณรูปร่างอะไรทุกอย่างของพี่แอนคือแบบ
อื ม ภาพรวมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะจริงๆก็มีคนมาถามแอนเยอะมากเลยนะ
เหมือนเดิมเลย
คือทั้งคนนอกวงการแล้วก็ทั้งในวงการของเราก็มีนะคะ
ค่ะ
คือจริงๆของแอนเองก็ตัวแอนเองก็ใกล้จะเลขห้าแล้วไงแอนเข้าใจดี อายุใกล้เลขห้าปัญหามันเยอะมาก เนื่องจากว่าทุนเดิมเนี่ยเราเป็นคนผิวแห้งอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่แห้งธรรมดาคือแห้งมากด้วย ริ้วรอยเนี่ยมาเต็มตามหน้าผากตีนกา จริงๆก็มีคนมาถามแอนเยอะมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นพี่เอิร์ก พี่เอิร์กเนี่ยคือจะอยู่ในสตูซะเยอะเพราะว่าเป็นพิธีกรไง
อ่าใช่
ปัญหาผิวเนี่ยก็จะแบบหมองคล้ำจุดด่างดำริ้วรอยตีนกา หน้าแห้งตอนนี้คือแบบรูปที่เห็นนี่คือหน้าสดแล้วแบบว่าสามารถโชว์ผิวได้มันภูมิใจมากนะแล้วผิวแลดูแบบอ่อนกว่าวัยด้วยอ่ะ
สดใส อืม จริงๆค่ะ
อีกคนนึงเนี่ยคือพี่เอชุติมาแหมนางสาวไทยใช่ไหมพี่เอค่ะพี่เอมาถามเราอย่างเงี้ยคือสมัยก่อนเนี่ยหน้าจะไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีริ้วรอยมีตีนการ่องแก้มอย่างเงี้ยแบบชัดมากเลยค่ะตอนนี้มาเจอพี่เออีกทีเป็นไงว้าวสวยเช้งเลยแถมมีแฟนเด็กอีกต่างหาก <laughs> ใช่ไหมคะ
อืมอืม ค่ะ ใช่ เด็กมาก ใช้คำว่าเด็กกว่ามาก
ริ้วรอยต่างๆจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยของพี่เอก็แลดูจางลงนะคะ
ๆอืม
เข้าใจปัญหาของทุกคนดีพอมีคนมาปรึกษาปุ๊บอย่างเงี้ยตอนเราอายุแบบเกือบเกือบเลขสี่ต้นๆอย่างเงี้ยเราใช้ครีมแบบที่เราเคยใช้อย่างเดิมใช่ไหม
อืม
มันก็มันก็เคยดีอะแต่พอมันจะเปลี่ยน
ค่ะ
จะเป็นเลขห้าปุ๊บแล้วเนี่ยครีมที่เราใช้อันเก่าๆสำหรับเลขสี่มัน มันไม่ไหวอ่ะมันใช้ไม่ได้แล้วอ่ะ
อืม อืม ก็เลยต้องหาอะไรใหม่
แอนก็เลยต้องเปลี่ยน มาใช้ minus twenty อื
อ่า
ม minus twenty เนี่ยนะคะเขาผสมรกแกะนะคะแล้วก็ผสมสารสกัดทองคำนะคะไม่มีสารปรอทนะคะไม่มีสเตียรอยด์แล้วที่สำคัญคือพอเวลาที่ใช้แล้วเนี่ยรู้สึกได้เลยค่ะว่าผิวเนี่ยชุ่มชื้นมากนะคะ
อืม
นี่ขออนุญาตทาให้ดูนิดนึงได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
เย็นเลยอะรู้สึกแบบว่าผิวแบบ
สบายผิว
ผิวตอบรับได้แบบรวดเร็วมากค่ะแอนใช้ไปได้เจ็ดวันนะคะคนแบบเข้ามาปุ๊บแบบทักเลยอะว่าคุณแอนทำไมแบบว่าผิวดูสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช้ไปได้สักเดือนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
สัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงเลยค่ะจุดด่างดำต่างๆเนี่ยนะคะแลดูจางลงที่สำคัญคือผิวแบบกระชับขึ้นอันนี้คือเป็นสิ่งที่แบบเรารู้สึกภูมิใจมากคือเอาเป็นว่าริ้วรอยมีตรงไหนมีร่องแก้มมีอะไรตรงไหนเนี่ยนะคะเราก็โปะไปเลยตรงนั้นทาไปเลยไม่ต้องเสียดายืครีมค่ะ
โปะเลยอ ม
minus twenty นี่เป็นเคล็ดลับของแอนนะคะที่ทำให้แอนเนี่ยดูอ่อนกว่าวัย
คุณผู้ชมทางบ้านดูมาขนาดนี้แล้วบอกแล้วอยากจะใช้ครีมของพี่แอนทำยังไงดีคะ
โทรมาตอนนี้เลยนะคะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะ
อืม
ให้เก้าสิบเก้าสายค่ะหนึ่งกระปุกนะคะราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะให้เพิ่มฟรีอีกสองกระปุกค่ะพร้อมด้วยกระเป๋าสุดเก๋โอ้โหแอนใช้เอ่งนะนี่ค่ะรวมทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะมูลค่า
นี
หนึ่งหมื่นหกร้อยหกสิบ วันนี้นะคะทั้งหมดสี่ชิ้นราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทโทรมาตอนนี้หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะจะ add ไลน์ก็ได้ที่ ไลน์ at minus twenty ค่ะ
นี่ไง
ส่งฟรีด้วย
ค่ะ
เก็บเงินปลายทางนะคะจะจ่ายเป็นเงินสดหรือว่าจะรูดบัตรก็ได้
อืม เนาะ ถ้าแพ้แล้วมีแบบว่ายินดีคืนเงินให้คุณผู้ชมด้วยนะจ๊ะ
ถูกต้องถ้าแพ้นะคะคืนเงินเลยค่ะ
คนทางบ้านดูคนทางบ้านอาจจะรู้สึกแบบเฮ้ยฉันไม่ค่อยมั่นใจเลยว่าแล้วยังไงอ่ะถ้าสมมุติเราไม่ได้เป็นดาราผิวฉันไม่ได้สวยเป็นดารามาก่อนเนี่ย
โอ้โห อืมอืม
เราสามารถใช้ได้หรือเปล่าอย่างเบรกที่แล้วเราพาคุณผู้ชมไปดูมาแล้วนี่คนสวนที่นี่
เจอใช่ไหม
จะบอกว่าพนักงานที่นี่ทุกคนหน้าตาดีทุกคนคือแบบเขาคัดผิวพรรณหรือเปล่าไม่รู้แต่ทุกคนผิวพรรณดีทุกคนเลยอ่ะ
<laughs> เปล่า ใช่ค่ะจริงๆก็ต้องบอกว่าพี่แหม่มเนี่ยนะสมัยก่อนเนี่ยนะเรียกป้าแหม่มป้าแหม่มแลดูแก่มากแต่ว่าหลังจากที่แบบว่าได้ทดลองใช้นะคะแอนให้ minus twenty ไปใช้โอ้โหต้องเรียกพี่แหม่มแล้วตอนนี้
อืม ใช่ไหม
เพราะว่าหน้าแบบว่าเป็นคนสวนแต่ว่าทำสวนอะไรอย่างเงี้ยอยู่กับต้นไม้ตลอดเวลาแต่หน้าผ่องเลยบอกตายละคนเจอแบบไปทำอะไรมาอะไรเงี้ยคือให้พี่แหม่มไปใช้แค่กระปุกเดียวเท่านั้นนะคะกระปุกเดียวเอาอยู่ค่ะอันนี้นี่นี่สำคัญมากๆเลยนะคะเราถึงบอกว่าขอให้เปิดใจนะคะทดลองนะคะได้ใช้กระปุกเดียวกับแอนค่ะรับรองว่าเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหกนี่คือลองได้หมดค่ะโทรมาตอนนี้เลยนะคะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่าจะ
อืม
add ไลน์ก็ได้ที่ ไลน์ at minus twenty ค่ะหนึ่งกระปุก สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ให้เพิ่มฟรีอีกสองกระปุกพร้อมกระเป๋าสวยๆแบบนี้ด้วยรวมทั้งหมดสี่ชิ้น สอง พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นได้ไป หนึ่ง สอง สาม สี่มันคุ้มจริงๆ
สี่อย่าง
ส่งฟรีด้วยเก็บเงินปลายทางนะคะ
อืม
จะรูดบัตรก็ได้หรือว่าจะจ่ายเงินสดก็ได้
ได้คุยกับหลายๆคนมาก็ทุกคนก็จะบอกว่าเออมาจากพี่แอนบางทีเราต้องมาฟังจากปากของต้นตำรับว่าพี่แอนใช้มาเอาใช่สิ
ต้นตำรับเลยนะ minus ยี่สิบ นะคะ เป็นเคล็ดลับของแอนนะคะ ที่ทำให้แอนดูอ่อนกว่าวัยค่ะ ต้องลองค่ะ เพราะว่าแอนเนี่ยไม่ได้เป็นแค่พรีเซนเตอร์เท่านั้น แอนใช้จริงด้วยนะคะ
อื
อยากจะให้ลองเปิดใจแล้วก็ใช้กระปุกเดียวกับแอนค่ะ
ม อืมเนี่ย
อืมมีริ้วรอยตรงไหนนะคะ ก็โปะไปตรงนั้นเลยค่ะ ง่ายมากใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ
อ่า
รีบโทรมากันได้เลย
ในระหว่างที่เรากำลังนั่งคุยไปแบบเพลินๆก็คือน่าจะหมดแล้วค่ะพี่แอน เพราะว่า
ค่ะ
ระดับพี่แอนเป็นคนมาแบบว่าบอกเรื่องดีๆแบบนี้เพิ่มได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
อ่างั้นจัดไปเลย
ห้า นาทีเลยค่ะ
อ่ะห้านาทีนี้คือ
ห้า นาทีสำคัญมาก หนึ่ง กระปุก สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ให้เพิ่มฟรีอีก สอง กระปุกพร้อมกระเป๋าสวยๆ แบบนี้ด้วย รวมทั้งหมด สี่ ชิ้น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นได้ไป หนึ่ง สอง สาม สี่มันคุ้มจริงๆ
สี่อย่าง
แต่โทรเลยโทรเลยตอนนี้
ห้านาที ห้านาทีไม่จำกัดสายนะคุณผู้ชมค่ะจาก เก้าสิบเก้า เมื่อกี้เราให้เพิ่มอีก ห้า นาทีไม่จำกัดสายไปเลย
อืม อย่าลืมค่ะ
อืม
ใช้ง่ายมากนะคะ โทรมาตอนนี้เลยนะคะที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่าจะแอดไลน์ก็ได้ที่ ไลน์ at minus twenty ค่ะ
เราเอาสิทธิ์นี้เพราะคุณจะได้ สี่ ชิ้นนี้ในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าเกิดคุณไม่โทรมาตอนนี้เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นคือไม่ได้ราคานี้ไง
โทรมาตอนนี้ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ จะแอดไลน์ก็ได้ที่ ไลน์ at minus twenty ค่ะ
เราได้ยินแต่พี่คนอื่นๆพูดถึงพี่มาแบบเออแบบเฮ้ยเจอพี่แอนแนะนำนู่นนี่นั่นหนูไม่เคยได้เจอพี่สักทีไงงานในวงการก็ยังไม่เคยได้แบบถ่ายละครด้วยกันยังไม่เคยได้แบบมีโอกาสได้เจอกัน
อ๋อใช่ใช่ใช่ แต่พี่ติดตามรถเมล์ตลอดเลยนะค่ะ <laughs>
ขอบคุณนะคะ โอ้
สนับสนุนโดยคอลลาเคนโกพลัส ซี เค เอ เอ็ม พี เอ็ม ขนมซูเฟล่แพนเค้กต้นตำรับแท้จากฮ่องกง
มาเลยค่ะเบรกนี้เราจะพามาดูที่พักของที่นี่อันนี้เป็นหลังที่ใหญ่ที่สุด
ค่ะ ใช่ ชื่อวิลล่าแลนนี่ มีห้าห้องนอนสี่ห้องน้ำ จะเป็นสไตล์ industrial อะนะคะ เพราะว่าเขาหลังใหญ่
เท่เลย
ก็จะตกแต่งด้วยของแบบ
เฟอร์นิเจอร์
โซฟาหนังก็เป็นต้องเป็นหนังแท้
แล้วก็ไม้แล้วก็เหล็กผสมกันเนาะแม้กระทั่งของตกแต่งเก๋มากเลยห้องนี้มีห้าห้องนอนสามชั้นเหรอ
ใช่ คือ สามชั้น
น่ารักมากมันจะแยกเป็นโซนอันนี้เป็น
ค่ะ
living area ซึ่งอันนี้มีกิจกรรมสันทนาการด้วยนะคะ
ใช่ ทุกวิลล่าเนี่ยจะมีคาราโอเกะ
อืม
ส่วนตัวของแต่ละบ้าน
แต่ตอนนี้นอกจากคาราโอเกะก็คือมี one day ด้วยอ่าน่ารัก
<laughs> แล้วก็ทุกวิลล่าเนี่ยจะมีห้องนอนนะคะ น้องเมย์รถเมย์
อันนี้ห้องนอนอยู่ข้างล่างนี่เลยเหรอคะ
จะมีห้องนอนชั้นล่างสำหรับสมมติว่าผู้ใหญ่มา
ผู้ใหญ่
ค่ะ
อ๋อมีครัวอยู่ทางนั้นเป็นห้องทานข้าว
ทุกหลังก็จะมีครัวนะคะ น้องรถเมย์บางคนเขาชอบทำอาหารใช่ไหมจะได้โชว์ฝีมือกัน
ใช่ อันนี้ทำกับข้าวได้แบบเต็มที่เป็นปกติเลยอืม
เต็มที่ครัวเป็นเรื่องเป็นราวไมโครเวฟตู้เย็นมีหมดค่ะ
perfect มากแล้วก็ชั้นบนก็จะเป็นห้องนอนอีก
ใช่จ้ะใช่
แต่เมื่อกี้แอบเห็นมีเป็นห้องกระจกด้วยอะมองจากข้างบนออกมาแบบเป็นกระจกกว้างๆมองวิวได้
อันนั้นจะเป็นหลังวิลล่าปาตีน
ตอนแรกได้ยินวิลล่าปาตีสักพักหนึ่งทำไมเป็นวิลล่าปาตีน
ปาตีน
ปลาตีน
ปาตีนจริงๆ
ที่อยู่ในป่ากงกลาง
ใช่คือชื่อเนี่ยมันมีวิลล่าปูสแหมวิลล่าปาตีนแล้วก็วิลล่าแลนนี่วิลล่าปาตีนเขาก็จะเป็นสไตล์เอ่อวินเทจนิดนึง
อื
ค่ะ
ม
แล้วก็ปูสแหมก็จะเป็นสไตล์ cozy
อ๋อ
คนละ character หมดเลย
ค่ะชอบแบบไหนก็คือเลือกได้
ค่ะ realrare เนี่ยมันมาจากภาษาอังกฤษคำว่า real กับ rare
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเซปต์ของเราเนี่ยก็คือ enjoy inspiring experience together คือการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันค่ะ
อือหือ ก็มาเป็นครอบครัวได้ถ้ามาแบบสองคนยังไงก็ต้องเอาทั้งหลังอยู่ดี
ทั้งหลังอยู่ดี
ที่นี่คิดเป็นหลังนะคะคุณผู้ชมทางบ้านดูอยู่แล้วอยากจะมาพักต้องติดต่ออะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ เข้าในเว็บไซต์ชื่อ realraregroup dot com หรือหน้าเพจ
อืม
realrare Group ก็ได้ค่ะ
ค่ะจองวันที่พักที่คุณอยากจะมาได้เลย
ใช่
ได้เลยขอบคุณนะคะพี่เก๋ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราแจกจริงๆเราแจกที่พักเก๋ๆใครอยากตามรอยรถเมย์มาวันนี้คุณไปฟังคำถามแล้วก็ร่วมสนุกกับเราได้เลยค่ะดังนั้นวันนี้ต้องขอบคุณเหลียวแร The Outing Villas ด้วยค่ะสำหรับใครที่อยากดูเราย้อนหลังสามารถดูได้เลยนะคะที่ YouTube ช่อง My Channel Official ค่ะแล้วก็พิมพ์คำว่า One Day Special อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะสำหรับสัปดาห์หน้ารถเมย์จะพาไปต่ออยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเลยแต่ตรงนี้อีกสักนิดหนึ่งนะคะแต่จะเป็นที่ไหนต้องติดตาม One Day Special ค่ะทุกวันเสาร์บ่ายโมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ แล้วก็พอเสร็จก็คือ
ไม่ไม่ต้องช้าขนาดนั้นก็ได้ <laughs> เร็ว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 
อ้าวเหรอคะ ครบครัน
ปั่นไปข้างหน้าด้วย
เอาเราปั่นไปข้างหน้าเราเราอยากให้ไหลกลับมานิดนึงกล้องเขาจะได้รับเราได้นี
อ๋อ
่